สรุปล่างครับผมครับกับเด่นล่าง กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ว่างจากภารกิจการงานก็ อยากทำคลิปครับผมครับเพราะว่าคิดไว้หลายวันแล้วครับ เด่นล่าง เอา10ล่างก่อนนะครับ10ล่าง สูตรที่ผมใช้อยู่ สถิติ8งวดรวดนะครับ2ตัวล่างนี่8งวดรวดนะครับ งวดนี้คำนวณได้21067นะครับ หน่วยล่างคำนวณได้789 35นะครับสถิติ2ตัวล่างตรง8งวดรวดนะครับ นี่10ล่าง8งวดรวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7อ๋อ7งวดนะครับ7งวดรวดนะครับ10ล่าง อันนี้หน่วยล่างครับ7งวดรวดเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7งวดที่ผ่านมา ชนที่4นะครับเด่น4แต่ไม่ได้สรุปล่างครับงวดนี้อยากสรุปล่างครับ งวดนี้หลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้2ตัวล่าง7งวดรวดนะครับ ชุดข้างบนนี่คือคัดเด่นมานะครับ เด่นหลัก10นะครับ มี1 2 4นะครับ เด่นหลักหน่วยมี3 6 8นะครับ แต่ที่ชนกัน ก็คือเลข8นะครับ หลักหน่วย หลัก10นี่ชนกันที่เลข1กับเลข2นะครับ แล้ว เด่นล่าง1กับ6มา1ตัว1กับ8มา1ตัวก็ชนที่1นะครับ1นี่1 2 3ชนที่หลัก10นะครับ หลัก10 1 2หลักหน่วยชนที่8เด่นล่าง ก็คือ1กับ8นะครับ1กับ8 แต่6นะครับ6ก็มี3สูตรนะครับ6มี3สูตร มีทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับแล้วก็เด่นนี่1มี4สูตรนะครับเด่นล่าง1กับ6ครับผม อยากจะวินให้พี่น้องดูอยู่นะ อันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยครับผม เลข6ตัว วินหลัก10หลักหน่วยได้9ชุดนะครับ แต่ถ้า เลข5ตัวเนี่ยได้20ชุดนะครับ ตัวชนนะครับตัวชน ถ้าเด่น168นะครับ ถ้าเด่น168ก็ได้16 18กัน68ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัว ก็มีชนกันแค่2ชุดนะครับ ชนกันแค่2ชุดก็คือ218 218ตัวชนหลัก10กับหลักหน่วยนะครับอันนี้ชนกันที่เลข1กับเลข2นะครับ1กับ2อันนี้ชนกันที่เลข8ตามสูตร ถ้าชนกันแบบนี้ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ ก็ได้แค่18 28แค่นี้เหรอ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับ แต่ผมชอบส่วนตัวนี่ ผมชอบ16 46ลอง26แต่ถ้า เอาตัวชนตัวเด่นมา ก็มีแค่16 18ก็ชนที่18ชุดเดียว18 28เด่นสุด ตามสูตรนะครับผมเด่นสุดนี่ก็คือ18 ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเนาะ แต่เนี่ยครับ อยากฟันจัง ฟันเน้นๆงวดที่ผ่านมาชน4นะครับแต่งวดนี้ชน1กับ6นะครับ ฟันเด่นไปเลย ครับ เม็ดเดียว16ชน18ก็ชน18ตามสูตร ครับผมครับก็ ขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่ ติดตามนะครับเนาะ ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเขาจะออกตัวไหนแต่ว่า ตามสูตรนะครับ ก็อย่างที่ เอาเทียบให้พี่น้องดูนะครับอันนี้หลัก10ล่างนี่หลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10ชนกันที่1กับ2หลักหน่วยชนตัวเดียวก็คือเลข4เลข8โอ้ย4มาจะใส่บครับผมก็คือ หลัก10ชนที่1กับ2หลักหน่วยชนที่8นะครับ แต่ตามสูตรนี่1เด่นกว่า2ครับเพราะว่า1มี4สูตร6มี3สูตร เม็ดเดียว16แต่ชนชุดเดียวนะครับชนชุดเดียว18ครับผม แต่ชนกันจริงๆอ่ะแค่ชุดเดียว เพราะว่า หลักหน่วยสูตรนี้ ไม่มี6นะครับ10หน่วยล่าง2ชุดเนี่ย ชนกันที่18ชุดเดียว ผมก็คิดไปด้วยทำไปด้วยผมก็อยากถูกเหมือนกันครับ แต่ใจผมก็ยังชอบ6อยู่ นะครับ1618เอา ขอฝากช่องสัญญานักแสวงโชคไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผมครับ ฝากกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผมครับ ดึกแล้ว คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่เอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผมครับ ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มาครับผม แต่ก็10หน่วย2สูตรนะครับชนกันชุดเดียวก็คือ18นะครับ ชนกันชุดเดียวก็คือ18แต่ก็ยังรัก16อยู่ ถ้าเป็นแบบนี้1กับ6มาตัว หรือจะมา2ตัว ก็ว่ากันไป ว่ากันไป พี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์ นะครับ ว่า16กับ18นี่ตัวไหนสวยแต่ตามสูตรมีมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ16กับ18ชน1 8มี1สูตร2สูตรชนที่หลักหน่วยนะครับ ก็18แต่6มี3สูตรนี่แหละครับที่ทำให้ เขียนไว้2ชุดอย่างนี้นะครับ6มี3สูตร8ชนกันที่หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ แต่10หน่วย2สูตรชนที่18พี่น้องก็คอมเมนต์ กันมาได้นะครับเนาะ ดึกแล้วอาจจะเบลอๆนิดนึงผมพูดคำเดิมผมเข้าใจ ระหว่าง16กับ18สื่อเมิดเลยเนี่ย ครับผมครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ